พยากรณ์แจ้งเตือน 39 จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักวันที่ 27 สิงหาคมนี้ โดยกรมอุตุพยากรณ์ล่าสุดณช่วงเช้าวันที่ 27 สิงหาคม จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักได้แก่ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น ระนอง และพังงา นี่คือพื้นที่จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก วันที่ 27 สิงหาคมนี้ กรมอุตุพยากรณ์แจ้งเตือนล่าสุดณช่วงเช้าวันที่ 27 สิงหาคม 2568